และสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับทุกคนผมต้องบอกทุกคนอย่างนี้นะครับว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นคลิปวิดีโอส่งท้ายปี 2024 นะครับผมเนื่องด้วยโอกาสพิเศษกำลังจะเข้าสู่ช่วงปีใหม่แล้ว ผมต้องขออนุญาตกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่ทุกคนเลยนะครับผมก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับผมแล้วก็ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง และขอให้เป็นปีที่ดีนะครับผมในปี 2025 นี้นะครับผมนะก็มาครับผมสำหรับคลิปครีเจอร์ในวันนี้ ผมจะพาทุกคนมาทำการเล่นเจ้าตัวละครที่มีชื่อว่าเจ้า Coniferon นะครับผมตัวละคร tier 4บนบกโฟโตโวนั่นเองหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งนะครับว่าคุณหมอต้นคริสต์มาสนะครับผมนะ <laughs> ซึ่งพูดตามตรงนะครับว่าเนื่องด้วยโอกาสพิเศษแบบนี้เนี่ยผมก็แบบไม่อยากจะไปฆ่าใครไม่อยากจะไปตีใครนะครับวันนี้ก็คงจะมาเล่นกันแบบชิวๆแหละนะครับผมคงจะมาฮิวผู้เล่นคนอื่นกันเรื่อยๆใน map นะครับผมนะก็เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่าในเหตุการณ์วันนี้เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นกันบ้างนั่นเอง แล้วก็สำหรับในด้านของ stat นะครับทุกคนสามารถดูได้ทางขวามือตรงนี้เลยนะครับผมนะโอเคนะครับทุกคนไปพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเจ้า Coniferon ตัวนี้จะมีชีวิตรอดได้นานแค่ไหนกันเชียวนะครับทุกคนไปกันครับโอเคมาครับทุกคนและตอนนี้นะครับผมก็พาทุกคนเข้ามาในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับเจ้าตัวละคร Coniferon ตัวนี้นะครับผมก็ต้องบอกตามตรงนะครับว่าคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมอาจจะมาเล่นแบบชิวๆนะครับผมคงจะแบบไม่ได้ไปไล่ตีใครอะนะคงจะมาเป็นหมอแหละคงจะแบบมาไล่ฮิวคนอื่นรัวๆอะไรอย่างนี้นะครับผมนะก็อาจจะไม่สนุกนะก็อารมณ์แบบมา roleplay วันนี้นะครับก็มาเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าผมเนี่ยจะสามารถฮิวใครได้บ้างนะครับจังหวะนี้ <laughs> ซึ่งโอ้โหทุกคนมาครับจังหวะนี้มาตรงกลาง map กันก่อนนะแล้วก็ใช่ทุกคนตอนนี้นะครับผมมันมีเป็นประตูตีบอสอย่างนี้เข้ามาตีแล้วนะครับแต่ผมมองว่านะบอสในปีนี้เนี่ยมันไม่ค่อยได้รับความสนใจสักเท่าไหร่นะไม่ค่อยมีใครไปตีเลยบอสอะผมงงเหมือนกันมันแบบไม่ค่อยน่าสนใจเหมือนกับตอนฮาโลวีนไงฮาโลวีนน่าสนใจกว่านะครับไปดูซิว่ามีคนในตีบอสบอกว่าเพราะว่าในตีบอสเนี่ยถ้ามีคนตีเยอะนะผมว่าเรามีโอกาสในการที่จะฮิวคนอื่นมากกว่านะครับแต่ว่าตอนนี้เอาชิบหายแล้วผมว่าผมโดนเลงว่ะผมกำลังโดนเลงว่ะ48วิ Fire in process อีก40วิเองทันไหมวะผมโดนเลงว่ะผมโดนไอ้นี่เลงแน่นอนเชื่อไหมมันจะมากัดผมไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ยไม่ว่ะมันเป็นคนดีว่ะเฮ้ยขอบคุณมากเพื่อนหมอเอาเป็นหมอเอ้ยเกือบไปนะครับนึกว่าเกือบชะตาขาดแล้วเมื่อกี้เห็นอะไรมาหลังๆแว่วๆเมื่อกี้โอ้โหเกือบตายอ่ะดีนะเนี่ยมันไม่กัดเราอ่ะแสดงว่าคนนี้เป็นคนดีนะครับผมขอบคุณมากเพื่อน <laughs> เฮ้ย yo hello ว่าไง hi เฮ้ยมาครับ roleplay ดีกว่าจังหวะนี้ว่าไง สร้างแพ็คไหมสร้างแพ็คดีกว่าเฮ้ยหรือไม่ต้องสร้างแพ็คดีวะโอ้โหเต่าครับเต่ารัสเซีย <laughs> โอ้โหเต่าแพ็คเซิร์ฟรัสเซียเลยนะครับเนี่ยเอ้ยไม่ใช่เซิร์ฟรัสเซียคนรัสเซียนะน่าจะโหดน่าดูนะครับเนี่ยจังหวะนี้อะไรพิมพ์อะไรมาปะเนี่ย yo hi ใครตีบอสบ้าง Who want to fight boss ใครตีบอสบ้างมาเร็วมาอีก5นาทีใครสนใจบ้างตอนนี้ผมกำลังเรียกพวกนะครับผมระดมพลอยู่มีไหมดูทรงแล้วจะไม่มีเว้ยเฮ้ยมีอยู่แค่เนี้ยอยู่กัน2หน่อ <laughs> แต่ก็ยังว่าเลยครับผมบอสมันไม่ค่อยเนี่ยมันเหมือนกับไม่ค่อยมีคนสนใจอะนะแล้วก็ไอ้นี่เอาชิบหายแล้วเห็นไหมดูมันกัดผมอีกแกโดนทรยศว่ะทุกคนโคตรเศร้าอ่ะเจออย่างเงี้ยเนี่ยทรยศชัดๆทรงเนี่ยทรยศเห็นไหมอยู่ๆมากัดผมเฉยนึกว่าจะมาเป็นคนดีนะสรุปไม่คนดีเฉยเลยอ่ะดูสิ Who want to fight a boss โอ้โหไม่มีเลยอ่ะ น่าเศร้ามากทุกคนคืออย่างน้อยมันก็มีอะไรให้เราทำนะคือการตีบอสอ่ะแต่ก็แบบมันไม่มีคนเล่นไงดูสิมีคนปะ ไม่มีเลยอ่ะดูดิ ไม่มีคนเลยนะคนให้ความสนใจน้อยมากทุกคนผมบอกเลยอ่ะไม่เป็นไรทั้งนั้นไม่ไปก็ได้ไม่มีใครตีบอสเลยอ่ะทั้งนั้นเราเป็นตัวอื่นดีกว่าทั้งนั้นขออนุญาตหาแพ็คดีกว่าเพื่อความอยู่รอดนะแล้วก็จะได้ฮิวให้เพื่อนด้วยมาแพ็ครัสเซียเลยมาจังหวะนี้ผมว่ามันต้องการหมอแน่นอนอ่ะทรงเนี้ยโอเค มาแล้วพักพวกอยู่กันตรงภูเขาไฟนะครับผมทรงเนี้ยต้องการหมอแน่ผมบอกเลยคือถ้าสมมติแบบเราจะไปตีใครอย่างเงี้ยเราต้องมีแบบกำลังสำรองกำลังเสริมไงเพราะว่าหมอเนี่ยเป็นอาชีพที่สำคัญมากเลยทุกคนนะก็ใครอยากเป็นหมอก็เรียนหนังสือดีๆก็แล้วกันนะแล้วก็มารักษาผมด้วยในอนาคต <laughs> อะไรวะเนี่ยโอเคมาส่งของขวัญก่อนครับจังหวะนี้เอาของขวัญไปส่งหน่อยปุ๊บเรียบร้อยภารกิจเสร็จสิ้นนะครับได้มา 35 candy cane นะครับเมื่อตะกี้นะแล้วก็ใช่ทุกคนตอนนี้นะครับผมใครยังไม่ได้เก็บแต้ม candy cane เมื่อตะกี้เนี่ยก็อย่าลืมไปเก็บกันได้นะเพราะว่า Boreal Warden เนี่ยมีราคาแค่เท่าไหร่เองอะแค่ 15,000 เองนะครับผมว่าไม่น่าจะนานเกินไปแล้วก็ไม่น่าจะยากเกินไปด้วยนะนี่ 15,000 เองนะครับอย่าลืมไปเก็บกันด้วยนะแล้วก็เมื่อกี้เฮ้ยเหมือนผมเห็นตัวอะไรข้างหน้าผมว่าเมื่อกี้เห็นเวลเวลกว่าก่อนจะไปกดเมนูอะเหมือนเห็นออกซี่เลยว่ะใช่ปะใครเห็นออกซี่บ้างเมื่อกี้ ใช่ไหมแล้วตอนนี้เราไม่เห็นเลือดหรอนี่ไงเห็นแล้วเห็นแล้วระวังเพื่อนระวังระวัง careful ระวังบอกเพื่อนก่อน ออกซี่มีออกซี่ตรงนี้นะกำลังไป โอ้โหนี่ไงมันไปหาเพื่อนจริงด้วยว่ะเพื่อนระวังระวังระวังมันอยู่นี่ นี่ไงตรงนี้จริงๆด้วย ออกซี่นะครับออกซี่ทาริสกำลังไอ้นี่อยู่ดีนะเนี่ยเรามองเห็นเลือดอะถ้าเรามองไม่เห็นนะเรียบร้อยไปหาเพื่อนก่อนวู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 ถอยก่อน <laughs> มันคงไม่กล้าสู้กับเราหรอกนะโอเคครับจังหวะนี้เจอเพื่อนแล้ว hello ออกซี่ตามมาไหมโอเคไม่ตามมาก็ถือว่าโอเคเหมือนมันดักอ่ะเดี๋ยวเมื่อกี้ผมบอกเพื่อนนะว่าระวังออกซี่แต่คืออาจจะเป็นคนรัสเซียไงฟังภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่องเป็นไปได้นะโอ้แล้วก็ตรงนี้คนอย่างเยอะเลยอ่ะโอเคเลยสวยงามเฮ้ยออกซี่กำลังมาเนี่ยออกซี่มาจริงด้วยผมบอกเลยนะว่า careful ออกซี่อ่ะแต่ไม่มีคนสนใจเลยอ่ะก็เอาเป็นว่าแล้วแต่เวรแล้วแต่กรรมเลยก็แล้วกันนะ <laughs> วันนี้เต่าเพื่อนว่าไงหมอมาแล้วใครต้องการหมอบ้างไหมฮัลโหลโอเคโอ้โหฮิวแรงกันนะครับทุกคนเนี่ยดูดิฮิวทีละ200อ่ะถือว่าแรงพอสมควรเลยนะแล้วก็เพื่อนเรามีนกตูน1ตัวนะครับแล้วก็จะเป็นทางด้านของแอลมาโคนี่แอลมาโคโตแล้วแหออกซี่มาจริงด้วยว่ะผมบอกเลยว่าเดี๋ยวผมรอช่วยเพื่อนข้างหลังออกซี่มานะออกซี่มาเพื่อน run run หนีดิ run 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 หนีหนี โอ้โหไม่อ่านแชทแพ็คเลยหรือไงวะเนี่ยแน่แน่แน่เพื่อนรู้ตัวแล้วเพื่อนรู้ตัวแล้วเอา run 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 หนีเพื่อนหนีหนีโอ้ยโอ้ยโดนแล้วเพื่อนโอ้ยกูบอกให้หนีไม่ยอมหนี เรียบร้อยไปซะทั้งนั้นบอกให้หนีไม่ยอมหนีโอ้โหบอกแล้วว่าให้หนีไม่ยอมหนีเว้ยเฮ้ยเต่าเต่าช่วยเพื่อนหน่อยดิแม่งเต่าก็ไม่ช่วยเพื่อนว่ะโอ้โหอะไรมันจะขนาดนี้วะเนี่ยระวังนะเพื่อนออกซี่มันกำลังจะมาบวกหรือเปล่า careful นะเว้ย careful careful เดี๋ยวรอให้มันเปิดแล้วกันเดี๋ยวถ้ามันเปิดแล้วเราค่อยฮิวเต่าได้เพราะว่าเราน่าจะพอช่วยได้อยู่นะครับเราเป็นคริสต์มาสนะครับคริสต์มาสต้นคริสต์มาสหมอ <laughs> มาครับวีวอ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 เต่าไม่เห็นจริงดิถามจริงเอ้านอนเล่นอีกเอ้าเฮ้ย เต่าเอ้ยผมว่าโดนแน่โดนกินแน่เต่าเนี่ย มีแววสูงว่าจะโดนกินอ่ะเนี่ยออกซี่อยู่ข้างๆนี่ทุกคนเอาไงดีวะ สถานการณ์แบบนี้เนี่ยไปไม่ถูกเลยอ่ะเอาเป็นว่าก็ปล่อยมันไปแล้วกันเมื่อกี้ผมเตือนแล้วนะเตือนแอลมาโคนแล้วอ่ะแต่มันไม่ฟังอ่ะ everyone go อะไรนะ everybody get inside the base เหรอเข้าไปในฐานเหรอ Oxy is here ไม่เห็นเหรอ โอ้โห อ่ะตอนนี้น่าจะไปแล้วออกซี่เมนูไปแล้วโอเคอะไรอ่ะไฮบนบอกให้หลบอ่ะโอ้โหอะไรเนี่ย ไม่คุยกันในแพ็คเลยอ่ะออกซี่ไปนู่นแล้วนะครับก็ปล่อยมันไปก็แล้วกันนะเอ้ยเต่ารู้ยังเพื่อน ผมพร้อมฮิวแล้วเต่าเอาหน่อยเต่าเอาเลยเพื่อนเอาเลยข้างหน้าเลยข้างหน้า เอ้าหายแล้วออกซี่หาย โอ้ออกซี่หายพอดี อดเลยทุกคนอดดูศึกมันๆเลยครับจังหวะนี้ถือว่าพลาดไปนะ โอเคนะมีตัวไหมไม่มี เสียดายอ่ะเสียดายจัดเลยนะครับถ้าเมื่อกี้เต่าสู้กับออกซี่นะผมบอกเลยคลิปนี้มันแน่นอนก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยอะไรๆมันก็ไม่เป็นไปตามใจที่เราคาดหวังไว้อ่ะนะ <laughs> โอ้โหผมว่าเราควรจะออกแพ็คดีกว่าเราไปหาแพ็คอื่นอยู่ดีกว่านะถ้างั้นอ่ะเพราะว่าแพ็คนี้ดูไม่ค่อยมีอะไรอ่ะมันไม่ไปไหนเลยอ่ะเราก็ไม่ได้ผจญภัยเลยดิถ้างั้นอ่ะออกแล้วกันถ้างั้นมาออกไปหาแพ็คอื่นดีกว่ามีแพ็คอื่นไหมเอาแพ็คนี้ละกัน Other Warden นี่ขอเข้าแพ็ค Warden หน่อยก็แล้วกันนี่โอ้โหเวนเอ้ยแม่งอยู่โคตรไกลเลยอ่ะอยู่ทะเลทรายทุกคนอ่ะเดินทางก่อนก็แล้วกันถ้างั้นไปเฮ้ยเอาเฮ้ยทุกคนแพ็คหายเฮ้ยสรุปแพ็คหายทุกคนโอ้โห มันเตะเหรอหรือยังไงวะเนี่ยแพ็คหายเฉยเลยครับเมื่อกี้เนี่ยโอ้โหสงสัยมันน่าจะออกเกมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อ่ะไม่เป็นไรก็แล้วกันเฮ้ยมี Coniferon เหมือนกันนี่ว่าเอ้ย Coniferon เหมือนกันเอาไงดีวะแต่ว่ามันเหมือนกันมันก็นะฮิวได้2คนมีแค่2คนเองถ้างั้นเปลี่ยนแพ็คดีกว่าเอาเป็นว่าเราไปแพ็ค candy กันแล้วกันถ้างั้นมาน่าจะแพ็คนี้ว่ะ candy นี้บอกว่าเอาใช่จริงด้วยโอ้เจอแล้วเฮ้ยเมื่อกี้แพ็คนั้นมันออกทุกคนมันน่าจะแบบกดออกไปอะหัวหน้าที่เป็น other อะก็เลยคนหายหมดเลยนะโอเคมาครับจังหวะนี้ได้แพ็คใหม่แล้วโว้มาแล้วหมอมาแล้ววิวอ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  อะไรวะมาหมอมาแล้วมานี่เลยนี่ทีมคุณมีหมอแล้วครับผมมา เดี๋ยวต้องอย่างงี้ต้องมาจนภัยกันอย่างงี้เอ้ยถึงจะหนุกเว้ยเฮ้ยอยู่กับทาคามุรัตเมื่อกี้เนี่ยไม่หนุกเลยเว้ยเฮ้ยมางี้น่าจะหนุกกว่านะ โอเค สวยงามเพื่อนสวยงามเรามีหมอที่เฮ้ยฝั่งนั้นเหมือนจะเป็นทีมนั่นน่ะทีมไอ้ตัวนี้2ตัวมันเอาแล้วว่ะเอาด้วยไปทั้งนั้นเราต้องไปช่วยเขาช่วยเพื่อนก่อนช่วยเคนดี้ก่อน ไม่เป็นไรเพื่อนเพื่อนบุกได้เลยบุกไปเลยเพื่อนผมช่วยได้ดูแพ็คก่อนโอเคไม่พิมพ์อะไรมาใช่ไหมเอาได้มาผมพร้อมช่วยแล้ว เอาแล้วเพื่อนไปแล้วเอ้ยเคนดี้กำลังมา1ตัว เอาหน่อยเพื่อน เคนดี้กับเคนดี้แต่มันจะตายแล้วกลับมาเลยเพื่อนกลับมาเลยกลับมัน กลับมันงำตายไหมโอ้โหกัดยังไม่ได้เพราะว่ามันไอ้นี่อยู่มันกำลังติด spawn อยู่ โอ้กัดได้ไหมกัดยังไม่ได้เหรอกัดยังไม่ได้โอเคโอ้โหกัดได้แล้วโอ้กัดได้แล้วโอ้เรียบร้อยโดนกินแล้วอ๋อเพื่อนเราเพื่อนเราเพื่อนเราโอเคเฮ้ยอ๋อนี่เพื่อนเรา นึกว่าไม่ใช่เพื่อนเราครับผมเกือบชะตาขาดแล้วอ๋อมันน่าจะโดนในแก๊งตัวเมื่อตะกี้กัดแน่เลยตัวขาวๆอ่ะ ถือว่าเองรอดไปนะ เกือบไปแล้วเมื่อกี้อ่ะรอดไอ้ฮิวเขาก่อนแล้วกันมาฮิวไปฮิวไปฟ้าบฟ้าบฟ้าบ เฮ้ยฮิวแรงมากอะที200เนี่ยถือว่าแรงมากเลยนะแล้วก็โหเฮ้ยเอาเรื่องว่ะแพ็คเรามีซิกมาถอกด้วยเหรอ เฮ้ยแพ็คเรามีซิกมาถอกนะครับผมซิกมาถอกไม่พอมีปุยตั้งหากเอ้ยอะไรอะไรอย่ามาฆ่าผมอย่ามานะอย่ามาทรยศนะเว้ยเฮ้ยอุตส่าห์เป็นหมอให้แล้วอะ แล้วก็โหมีจิโอทาล็อกด้วยเหรอ โอ้โห เป็นไงล่ะแพ็คเราน่าจะยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วนะครับตอนนี้ในเซิร์ฟดีกว่าแพ็ครัสเซียเมื่อกี้อีกอะไม่รู้อยู่หรือเปล่านะแต่ก็เราถอยมาได้แล้วตอนนี้อะไรอะไรตัวอะไรไปครับผมจังหวะนี้ let's go เพื่อนเพื่อนไปลุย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 ไปทะเลทรายกันดีกว่าเพื่อนไม่นำผมนำเองมา เห็นว่าทะเลทรายเมื่อกี้เหมือนมันจะมีทางด้านของปูนะแล้วก็มี เซนิเฟรอนอีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปลองดูก็แล้วกันว่ามันจะมีใครบ้างอ๋อนั่นไงจริงด้วย น่าจะอีกแพ็คหนึ่งน่าจะแพ็คเมื่อตะกี้แหละ เอาไปไหมเพื่อนเพื่อนไม่ไปเหรอ let's go let's go let's go ไปไหมรอเพื่อนอยู่โอเคเพื่อนมาว่ะโอเคโอ้โห ชิบหายทุกคนข้างหน้า มีปูหนึ่งตัวนะครับกับโคลาเคนดี้เราสู้ไม่ไหวแน่ผมบอกเลยดูทรงไม่น่ารอดแล้วก็นุ่นออกไปแล้วจิโอโอ้โห เอาไงทำไมเหลือตัวเดียวแล้วเนี่ยเพื่อน กับซิกมาทองหนึ่งตัวนะหรือว่าเราควรจะย้ายแพ็คอีกดีวะแพ็คนี้ถ้าเราอยู่นะผมบอกเลยไปสู้แกข้างหน้ายังไงเราก็ไม่ชนะอยู่แล้ว พูดตามตรงเลยนะครับจากใจจริง ปูขนาดนี้โคลาขนาดนี้จะเอาอะไรไปรอดวะโอเคทุกคนมาตอนนี้เพื่อนก็คอยทยอยตามเรามานะเป็นไงเฮ้ยกลายเป็นหัวหน้าฝูงเฉยเลยเฮ้ยใครเป็นหัวหน้าไม่รู้อ๋อตอนนี้หัวหน้ากำลังอยู่เมนูอยู่นะ มีปูมาเอ้ยปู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 มีปูกับ Coniferon อีกหนึ่งตัวนะครับตรงนี้อ๋อ หวังว่าเขาจะเป็นมิตรแหละ เป็นมิตรไหมเราเป็นหมออย่ามากัดหมอก็แล้วกันขอร้องเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยสีสวยนะเนี่ยสีเขียวๆแต่ว่าถ้าเพื่อนเปิดปุ๊บ เพื่อนไม่รอดแน่ดูตรงแล้วอะแต่นี่มีหมอไงฮิวก่อนโอเคฮิวด้วยกันนี่ไงถ้าเนี้ยทุกคนถ้าอีกแพ็คนึงมันมีหมออะเราก็ต้องจัดการหมอเขาก่อนนะจริงๆอะ โอ้โหเพื่อนมาแล้วครับผมเพื่อนเราก็เป็นปูเว้ยเฮ้ยแต่ปูเด็กครับผมเด็กแค่นี้จะเป็นสู้ปูยักษ์ยังไงวะนั่นน่ะไม่น่ารอดว่ะ <laughs> ขออย่าให้แบบมีคนสักคนเปิดอ่ะไม่งั้นแก๊งแตกแน่นะครับหายหมดอ่ะตรงเนี้ยผมบอกเลยมีปูตรงนี้นะครับแล้วก็เนี่ยปูเด็กด้วยแล้วก็ในน้ำเหมือนกับว่าจะมีตัวอะไรสักตัวหนึ่งนะโอ้โหออรอนทุกคนสียังสวยอ่ะเอาโดนแล้วครับจังหวะนี้โดนลากแล้วโดนกินนะบ่าว เคนดี้จะกินไหม เฮ้ยโคลามาโอ้จังหวะนี้ผมบอกเลยว่านัวแน่นอน นัวแน่นอนมีนัวนะมีนัวหิวไว้ก่อนหิวไว้ก่อนนะหิวศัตรูก็หิวไว้ก่อนไปจังหวะนี้อ๋อไปหิวแล้วไม่หิวแล้วโอเคเอาเพื่อนซิมาตอกเพื่อนกินว่ะ โอเคเพื่อนกินโอ้โห เอาละครับจังหวะนี้โอ้โหมีการหมอบพร้อมกันคู่เลยคือรู้ว่าสู้ไม่ไหวแน่นอนอ่ะก็เลยต้องหมอบเห็นว่า เราควรย้ายฝั่งนี้เปล่าวะ โอ้โดนอะไรโดนอะไรใครโดนอะไรตีแล้วอ๋อนี่ไงอ๋ออาจจะเป็นอาร์เดอร์ตัวเมื่อกี้นะครับทุกคนที่มันออกเกมไปอ่ะมีความเป็นไปได้สูงมากเลยนะเนี่ยมันกลับมาแล้วทุกคนโอ้โหมันอาจจะไปสร้างแพ็คใหม่นะครับผมเสียดายว่ะตอนแรกเราก็อยู่แพ็คนี้แหละนะครับแต่ก็มันออกไปไงเราก็เลยต้องหาแพ็คใหม่นะครับผมว่าทุกคนน่าจะสงบกันแหละน่าจะไม่ตีกันนะดูจากท่าทางแล้วก็ลักษณะแล้วนะครับเราก็เป็นหมอเราก็คอยดูสถานการณ์ไปนะ แต่ก็ไม่แน่นะใครเปิดสักคนดิเปิดสักคนรู้เรื่องเลยนะผมบอกเลย กัดสักคนเนี่ยรู้เรื่องอ่ะ เราควรออกไหมควรออกย้ายแพ็คไหม คือแพ็คเราอะสู้ไม่ไหวหรอกเนี่ยเคนดี้กับซิมาท็อกเนี่ย เอาเป็นว่าเราก็ปล่อยมันไปแล้วกันเนาะถ้างั้นนะมันคงจะไม่สู้กันแหละเพราะว่าดูอย่างท่าทางแล้วก็น่าจะสงบกันแล้วนะครับผมนะก็โอเคประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้คงอาจจะมาเล่นอะไรไม่มากนะครับทุกคนนะเล่นกันชิลๆตามสไตล์ของผมแล้วก็เล่นกับเจ้าตัวละครหมอตัวนี้ด้วยนะครับก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันนะแล้วก็ขออนุญาตกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่ทุกคนอีกครั้งหนึ่งกันละกันนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะแล้วก็คลิปวิดีโอถัดไปเนี่ยจะเล่นตัวละครอะไรอีกก็รอติดตามกันต่อไปในอนาคตกันละกันนะครับผมสำหรับเกม Roblox Map Creature of Sonaria นะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีปีใหม่ครับ